ฉันได้มาเจอเธอตรงนี้
วัฒนธรรมของอำเภอด่านซ้ายเนี่ย เรามีผีหรือวิญญาณของเจ้านายอยู่ที่พระธาตุศรีสองลักษณ์เรามีพราหมณ์ซึ่งเป็นสื่อกลางในการทำทำพิธีต่างๆโดยผ่านร่างทรงคือเจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียมและเรามีพระซึ่งนำพาให้เรายึดมั่นในการทำความดีละเว้นความชั่วคือพระสงฆ์เนี่ยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในทางพระพุทธศาสนาที่คนส่วนใหญ่ในอำเภอด่านซ้ายเนี่ยนับถืออยู่ถ้าจะพูดถึงว่าทำไมต้องอยู่ร่วมกันในแบบนี้นะคะเราต้องเท้าความไปก่อนว่าในอดีตเลยเนี่ยก่อนที่จะมีศาสนาเนี่ย เรามีศาสนาผีก่อน นะคะพอมีศาสนาผีเกิดขึ้นแล้วก็ถึงมีพราหมณ์เข้ามานะคะเป็นฮินดูแล้วก็ถึงมีศาสนาพุทธประชาชน คนด่านซ้ายเรายังนับถือผีอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายัง มีความ กตัญญู ต่อบรรพชน นะคะเรามีความกตัญญูต่อ <coughs> พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ ที่จากเราไปแล้ว เราจึงนับถือท่านก็หมายถึงว่าเรานับถือดวงวิญญาณของท่านก็คือผีนั่นเอง
แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีต่างๆอาทิเช่นในเมืองด่านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นวัฒนธรรมประเพณีเรื่อง ผีตาโขนเราก็มีความเชื่อเรื่อง ผู้ผีวิญญาณ แต่ความเชื่อเรื่องนั้นก็คือจะเปลี่ยนไปก็คือว่าผีตาโขนเนี่ยเป็นผีแห่งบุญเป็นผีแห่งบุญเพราะว่าเป็นผีที่นำพาผู้คนมาทำบุญทำกุศล
การอยู่ร่วมกันทั้ง พุทธแล้วก็พราหมณ์แล้วก็ผีนั้นแยกประเด็นการปฏิบัตินิดหนึ่งแต่ว่าเป้าหมายก็ ก็เดียวกันคือหวังช่วยสังคมแล้วก็หวังจะลงคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของใครของมันแต่ก็ปฏิบัติร่วมกันได้นะครับ
ใต้หน้ากากนี้มีคนแพ้พ่ายที่มองเข้ามา